สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Morning Share ผมหนุ่ยครับสำหรับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของสไตล์การทำงานหรือว่าสไตล์การเรียนในประเทศญี่ปุ่นแล้วกันนะครับจากประสบการณ์ส่วนตัวของหนุ่ยแล้วก็การที่เคยไปฟังรุ่นพี่หรือว่าเพื่อนๆที่เขาได้ทำงานในประเทศญี่ปุ่นนะครับหลายคนก็คงจะได้เคยได้รับฟังเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานในประเทศญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้ว่าแบบมีความค่อนข้างที่จะหนักหน่วงในการทำงานหรือว่าเราจะต้องเอ่ออุทิศเหมือนแทบจะอุทิศตัวตนแบบสุดๆไปเลยนะครับเพื่อที่จะให้งานมันออกมาได้ดีหรือว่าสำเร็จอะไรต่างๆใช่ไหมครับซึ่งพอมันไปเทียบกับอ่าทางอื่นๆแล้วเนี่ย อย่างเช่นเอ่อแถบแถบยุโรปอะไรพวกเนี้ยก็อาจจะมีการทำงานที่แตกต่างกันนะครับถ้าหากว่าเอ่อไปดูดัชนีความสุขหรือว่าความพึงพอใจในการทำงานนะครับถ้าอยากจากที่หนุ่ยเนี่ยได้ไปเรียนในวิชา Career Development Course เนี่ยก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าเอ่อประเทศทางแถบอเมริกาหรือว่ายุโรปเนี่ยเขาจะมีความ happy มีความสุขกับการทำงานเอ่อมีความพึงพอใจกับการทำงานมากกว่าประเทศในแถบโซนเอเชียนะครับแล้วก็ถ้าหากว่ายิ่งเทียบกับประเทศญี่ปุ่นด้วยแล้วเนี่ยเอ่อประเทศญี่ปุ่นก็ค่อนข้างที่จะมีนนั่นแหละความพึงพอใจค่อนข้างน้อยกว่าประเทศอื่นๆด้วยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าโอเคการทำงานค่อนข้างหนักก็จริงนะครับอย่างใน lab ของหนุ่ยเนี่ยก็จะมีอาจารย์ของหนุ่ยเองที่เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาหลักเลยแล้วก็อาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์อันนี้ก็คงพูดในแง่ของคนที่ทำงานในทางด้าน academic นะครับก็ อย่างอาจารย์ของหนุ่ยเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีงานแค่เฉพาะเรื่องของการเอ่อ สอนหรือว่าเรื่องของการทำงานวิจัยใน lab นะครับซึ่งอาจารย์อาจจะไม่ได้มาลงมือทำงานวิจัยเองแต่ว่าแน่นอนว่าอาจารย์ก็จะมีเด็กๆนักศึกษารวมถึงตัวอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ที่มาคอยช่วยเหลือทางด้านตรงนี้นะครับในส่วนของงานวิจัยอะไรต่างๆอาจารย์เขาก็จะเป็นคนที่คอยอัปเดตในเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นนอกจากนี้อาจารย์ก็ยังมีภารกิจในการที่จะเป็นแบบว่า หัวหน้าในการจัดการอะไรต่างๆรวมเอ่อที่ที่นอกเอ่อในส่วนของกลุ่มงานวิจัยของเรารวมไปถึงเรื่องของการเอ่อร่วมมือกันกับทางหน่วยงานทางอุตสาหกรรมต่างๆนะครับเอ่อเป็นพวก business อะไรต่างๆก็อาจจะมีไป business trip ที่อื่นบ้างนะครับต้องมีการเดินทางไปที่อื่นหรือว่ามีการ meeting กับที่ต่างประเทศเพราะฉะนั้นเอ่อระยะเวลาในการทำงานของอาจารย์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะแบบว่ามีความ random มีความกระจายตัวค่อนข้างสูงนะครับอย่างเช่นว่า ในหนึ่งวันเนี่ยเอ่ออาจารย์เขาก็อาจจะมีการทำงานแบบว่าช่วงกลางวันด้วยแล้วก็ช่วงกลางคืนถึงเช้ามืดอะไรเงี้ยถึงเช้าตรู่เลยก็มีนะครับที่หนุ่ยรู้เพราะว่าเอ่อเราก็มีเหมือนเป็น Google Calendar ของอาจารย์อยู่แล้วนะครับที่อาจารย์เขาจะอัปเดตว่าช่วงนี้อาจารย์ทำอะไรอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยเพื่อที่แบบสมมุติว่าเด็กเวลานักศึกษาอยากจะเข้าไปปรึกษาอะไรก็สามารถที่จะเข้าแบบว่าดูตัว Calendar ของอาจารย์ได้ว่าแบบอาจารย์ มีภารกิจอะไรหรือเปล่านะครับ ดังนั้นก็จะเห็นได้ว่าความเป็นอาจารย์ที่เป็นศาสตราจารย์ในในในประเทศญี่ปุ่นก็ค่อนข้างที่จะมีหน้าที่แล้วก็ความรับผิดชอบอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็เรื่องการจัดสรรเวลาอะไรต่างๆ ก็ค่อนข้างยากนะครับ ก็มีความหนักหน่วงอยู่พอสมควร ในขณะที่อาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ของหนุ่ยก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะมีความหนักแล้วก็ หนุ่ยสังเกตความเครียดจากการ ออกไปสูบบุหรี่อะไรเงี้ยหนุ่ยคิดว่านะจากที่สมมุติว่าแบบอาอาจารย์อาจารย์แกมีถ้าหากว่าแบบรู้สึกว่าทำงานมี workload เยอะๆอ่ะหนักหนักมากก็อยากจะไป relax ผ่อนคลายเขาก็มี กิจวัตรประจำวันโดยปกติของเขาอยู่แล้วก็คือการออกไปสูบบุหรี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าแบบช่วงไหนที่แกมีงานค่อนข้างที่จะเยอะอะไรอย่างงี้ก็คือนอกจากว่าแกทำงานหน้าที่แทนอาจารย์ที่เป็นอาจารย์ศาสตราจารย์หลักแล้วเนี่ยก็ยังต้องแบบว่าคอย support กับนักศึกษาที่อยู่ภายในรวมถึงการติดต่อกับคนภายนอกก็คือแทบจะเรียกว่าแบ่งเบาภาระงานมาจากอาจารย์ศาสตร์ที่เป็นศาสตราจารย์แต่ว่าก็ ตัวเองก็เป็นภาระงานที่ค่อนข้างเยอะนะครับในบางครั้งอาจารย์แกก็ยังทำการทดลองด้วยซ้ำไปนะครับดังนั้นการเข้างานของแกเนี่ยถึงแม้ว่าอาจจะเข้าใกล้ๆเคียงกับนักศึกษาแหละ สิบโมง สิบเอ็ดโมงนะครับแต่ว่าก็เวลาออกจากงานเนี่ยแกก็จะเลิกงานสักประมาณสี่ทุ่มอะไรประมาณนี้แกก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับก็ถือว่าหนักอยู่พอสมควรนะครับในขณะเดียวกันนะครับนักศึกษาในใน lab เนี่ยครับก็แล้วแต่คนเลยนะครับซึ่งใน lab ของหนุ่ยเนี่ยก็โชคดีหน่อยที่ว่ามันมันก็จะมีความ flexible ในเรื่องของการที่จะเข้าไปที่ lab หรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับตัวหนุ่ยเองหนุ่ยถามว่าตัวหนุ่ยทำงานหนักไหมอย่างหนุ่ยเข้างานตอนสักประมาณเอ่อ สิบโมงครึ่งอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็เวลาตอนช่วงกลับเนี่ยอาจจะไม่แน่นอนในบางวันก็อาจจะกลับเร็วหน่อยนะครับสักเอ่อตอนห้าโมงหกโมงอะไรอย่างงี้หรือว่าบางวันถ้าหากว่ามีงานเยอะหน่อยนะครับก็จะอาจจะกลับสักทุ่มสองทุ่มนะครับแต่ว่าอันนี้คือช่วงเวลาที่หนุ่ยพยายาม balance แล้วนะครับในช่วงปริญญาเอกในช่วงที่อยู่ปริญญาโท balance ไม่ได้นี่กลับไปแบบว่าเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรอย่างงี้ก็เคยมีมาแล้วนะครับเอ่อก็อันนี้เนี่ย มันก็แล้วแต่คนจริงๆแหละนะว่าว่าจะสามารถจัดการกับตัวเองได้ประมาณไหนถามว่างานหนักไหมก็หนักอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าเราเหมือนต้องคิดงานเอ่อเราต้องทำงานนะครับทั้งงานทดลองที่อาจจะต้องใช้เวลายาวนานแล้วก็ต้องมาสรุปหรือว่าคิดในส่วนของเอ่อคำอธิบายต่างๆที่มันจะต้องเอาไปอัปเดตให้กับอาจารย์นะครับในทุกๆสัปดาห์ที่เราเจอกันดังนั้นการทำงานของหนุ่ยก็จะค่อนข้าง active มากในแต่ละสัปดาห์อันนี้เพื่อนก็อาจจะต้องลองตีความดูนะครับว่ามันมันมีความหนักหรือไม่หนักอะไรอย่างไรตอนช่วงแรกๆหนุ่ยก็มีความคิดเหมือนกันว่ามันก็ค่อนข้างหนักเหมือนกันนะการที่เราทำงานในทุกสัปดาห์อย่างเช่นการทดลองอันนึงของหนุ่ยเนี่ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณหกชั่วโมงนะครับหรือว่าเจ็ดชั่วโมงหรือว่าข้ามวันสามวันอะไรประมาณนี้ก็มีนะครับแล้วก็เอ่อพอมันต้องใช้เวลาประมาณนั้นแล้วก็เราจะต้องมา คอยคิดประมวลผลในส่วนของว่ามันคำอธิบายที่จะเกิดขึ้นกับปรากฏการณ์หรือว่าผลที่มันเกิดขึ้นมาแบบเนี้ยเราจะอธิบายว่าอย่างไรนะครับพออธิบายได้ว่าอย่างไรแล้วก็ต้องทำสไลด์แล้วก็ไป present present ให้กับอาจารย์ฟังในทุกๆสัปดาห์อย่างเงี้ยมันหนักมากนะครับสำหรับหนุ่ยในช่วงแรกแต่ช่วงนี้ด้วยความที่เราก็เคยชินแล้วแล้วเราก็ปรับตัวได้แล้วเรารู้วิธีการที่จะจัดสรรเวลาอย่างไรนะครับอาจจะต้องโฮเวลาในการเขาเรียกว่าอะไรอะดึงเวลาในการทำงานวิจัยนำทำตัวการทดลองอะไรอย่างเงี้ยเอ่อถ้าสมมุติทำทดลองในสัปดาห์นี้แล้วค่อยไป present ในสัปดาห์หน้าเพื่อที่จะให้ผลของเรามัน มันไปได้แล้วก็มีเวลาในการคิดรวมไปถึงเรื่องของการที่เราสามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรมีความยืดหยุ่นในในชีวิตประจำวันของเราได้ไม่งั้นเอ่องานทุกอย่างเนี่ยมันก็จะมากระจุกกันอยู่ในแต่ละสัปดาห์แต่ละสัปดาห์มันก็ค่อนข้างที่จะเป็นการยากนะในการที่เราจะกว่าจะคิดคำอธิบายออกมากว่าจะอะไรงี้มันก็เอ่อทำให้ balance balance ในเรื่องของ work กับ life ของเรามันมันมันพังไปอะนะครับเอ่ออันที่จริงหลายคนก็บอกว่า work life balance เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทำได้ยากมากๆแต่ว่าหนุ่ยก็คิดว่าถึงแม้ว่ามันจะไม่สามารถแบ่งกันได้อย่างชัดเจนแต่ก็ขอให้มันมีเส้นบางๆที่มาคั่นสักเล็กน้อยเพื่อที่จะให้เอ่อร่างกายแล้วก็จิตใจของเราได้มีการ recovery นะครับอันนี้ก็เป็นเหมือนเรื่องราวชีวิตที่เอ่อน่าจะน่าจะพอเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนที่กำลังจะวางแผนในการเรียนต่อที่ประเทศญี่ปุ่นหรือว่าเป็นหลักวิธีการคิดแล้วกันเบื้องต้นที่หนุ่ยใช้แล้วหนุ่ยรู้สึกว่ามัน work กับตัวเองแล้วก็มุมมองของการทำงานในอนาคตก็น่าจะเป็นทั้งหมดนี้รวบรวมมาแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับอาจจะพูดอ่าวนบ้างอะไรบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะให้หนุ่ยพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็สามารถที่จะเอ่อคอมเมนต์หรือว่าทักทายมาพูดคุยกันได้นะครับก็จะมาบอกเล่าให้ทุกคนฟังในในตอนเช้าในแต่ละวันต่อไปนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับแล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย